ท่านพระอาจารย์ขาวพูดกับช้าง โดยหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต ครั้งหนึ่ง ท่านเดินธุดงค์ไปในเขาด้วยกัน3 องค์ มีท่านพระอาจารย์ขาว วัดถ้ำกองเพล อุดรธานี และท่านพระอาจารย์มหาทองสุข วัดสุทธาวาส สกลนคร ติดตามไปด้วย พอไปถึงช่องแคบจะขึ้นเขา ก็เผอิญไปเจอช้างใหญ่เชือกหนึ่ง ที่เจ้าของเขามาปล่อยทิ้งไว้ แล้วหนีไปไหนก็ไม่ทราบ เห็นแต่ช้างเที่ยวหากินอยู่ปากช่องขึ้นเขา งาของมันยาวเกือบวา เห็นแล้วน่ากลัวพิลึก ท่านปรึกษากันว่าจะทำอย่างไร ทางก็จำเพาะมีเท่านี้ ไม่มีที่พอปีกแวะไปได้บ้างเลย ท่านพระอาจารย์มั่นบอกให้ท่านพระอาจารย์ขาวพูดกับช้าง ซึ่งกำลังกินใบไผ่อยู่ติดๆกับทางที่ท่านจะผ่านไป ช้างอยู่ห่างกับท่านประมาณ10 วา ยืนหันก้นมาทางพระ มันยังไม่เห็นพระเวลานั้น ท่านพระอาจารย์ขาวก็เริ่มพูดกับช้างว่า พี่ชายเราขอพูดด้วย ประโยคแรกมันยังไม่ได้ยินชัด เป็นแต่หยุดกินใบไผ่ ท่านอาจารย์ขาวพูดขึ้นอีกว่า พี่ชายเราขอพูดด้วย พอประโยคนี้จบลง มันรีบหันหน้ามาทางพระยืนอยู่ทันที หูกางเต็มที่ และยืนนิ่งไม่กระดุกกระดิก ท่านก็พูดซ้ำกับมันอีกว่า พี่ชายเราขอพูดด้วย พี่ชายนั้นตัวก็ใหญ่ กำลังก็มาก ส่วนพวกเราเป็นพระ ทั้งกำลังก็น้อย และกลัวพี่ชายมาก พวกเราขอเดินผ่านไปที่พี่ชายยืนอยู่นั้น ขอให้พี่ชายหลีกทางให้พวกเราบ้าง พอมีทางไปได้ ถ้าพี่ชายยืนอยู่ที่นั้น พวกเรากลัวพี่ชายมาก ไม่กล้าเดินผ่านไปที่นั้นได้ พอพูดจบลง ช้างตัวนั้นรีบยืนหันหน้าเข้ากอไผ่ข้างทางทันที เอางายาวๆสอดเข้าไปในกลางกอไผ่ ซึ่งแสดงว่าไม่ทำไมแล้ว ให้มากันได้ พอช้างหันหน้าเข้ากอไผ่เรียบร้อยแล้ว ท่านพระอาจารย์มั่นก็บอกกันว่า ทีนี้เขาไม่ทำไมแล้ว พวกเราไปได้ ท่านพระอาจารย์ทั้งสอง ขอนิมนต์ให้ท่านพระอาจารย์มั่นเดินกลาง ท่านอาจารย์ขาวเดินหน้า ท่านอาจารย์มหาทองสุขเดินหลัง พากันเดินผ่านไปที่ก้นช้าง ห่างกันประมาณ1 วา โดยไม่มีอะไรเกิดขึ้น เผอิญพอเดินผ่านช้างไปได้ประมาณวาเศษ ขอกดท่านอาจารย์มหาทองสุข ก็ไปเกี่ยวเอาแขนงไม้ไผ่เข้าพอดี ปลดอย่างไรก็ไม่ยอมออกต้องพยายามปลดอยู่นั้นนานจนเหงื่อโชกไปทั้งตัวเพราะกลัวช้างมากซึ่งกำลังยืนดูท่านอยู่ ขณะที่กำลังปลดขอกลดอยู่นั้น ได้ชำเลืองไปดูตาช้างตัวกำลังยืนนิ่งเหมือนตุ๊กตาอยู่นั้น ได้เห็นตาช้างตัวนั้นใสแจ๋วน่ารักกลัวจะน่ากลัวแต่ใจก็ยังกลัวอยู่ในขณะนั้น พอพ้นไปได้แล้วใจกลับเห็นช้างตัวนั้นเป็นสัตว์ที่น่ารักมากเมื่อผ่านกันไปหมดแล้วท่านอาจารย์ขาวหันมาพูดกับมันว่าพี่ชายเอ๋ยพวกเราผ่านมาแล้วขอให้พี่ชายหากินได้ตามสบายเถิดพอจบลงเท่านั้น เสียงมันฉุดลากกิ่งไม้ดังฟูดฟาดขึ้นทันที เมื่อไปถึงที่พักแล้วจึงได้สนทนากันถึงช้างตัวแสนรู้นั้นว่าเป็นสัตว์ที่น่ารักน่าสงสารมากเป็นแต่มันพูดไม่เป็นเท่านั้น ขณะสนทนากับท่านอาจารย์มหาทองสุขกราบเรียนถามท่านอาจารย์มั่นว่า ขณะนั้นท่านอาจารย์ได้กำหนดดูจิตมันบ้างหรือเปล่าช้างตัวนี้นึกอะไรบ้าง ขณะที่พวกเราเรียกและพูดกับมันตลอดขณะที่เราเดินผ่านมันมา กระผมอยากทราบบ้างเพราะเป็นสัตว์ที่น่ารักและน่าสงสารมาก ขณะพวกเราเรียกมันพอได้ยินเสียงเรียกเห็นมันทำท่าทางตึงตังหันหน้ากลับมาหาพวกเราทันทีทันใด ราวกับจะวิ่งมาขยี้ให้แหลกละเอียดในขณะนั้นจนได้ แต่พอทราบเรื่องแล้วกลับเป็นมนุษย์ขึ้นมาในร่างสัตว์และรีบหันหน้าเข้ากอไผ่เอางายาวๆสอดเข้ากลางกอไผ่ ยืนนิ่งเหมือนสัตว์ไม่มีวิญญาณ ซึ่งเป็นการบอกอย่างชัดเจนว่า พวกน้องๆพากันมาเถอะพี่ไม่ทำไมแล้วพี่เก็บสัตตาอาวุธซ่อนมันหมดแล้วเชื่อและมาเถอะ ในทำนองนี้แล้วก็พูดเชิงหยอกเล่นกับท่านอาจารย์ขาวบ้างว่า ท่านอาจารย์ขาวก็พิสดารไม่ใช่เล่น พูดกับช้างซึ่งเป็นสัตว์ทั้งตัวราวกับพูดกับมนุษย์ทั้งคนว่า พี่ๆพวกน้องกลัวไปไม่ได้ขอให้พี่หลีกทางให้หน่อยพวกน้องจะได้ไปกันได้ไม่ต้องกลัวพี่ ไอพี่ก็เหมือนเทวบุตรใจมหาเวสสันดรพอได้ลูกยอเข้าไปสักลูกเท่านั้นก็อิ่มท้องรีบจัดแจงหลีกทางให้ทันทีทันใดไม่รีรอแต่น้องคนเล็กเซอร์เอาการพอผ่านพี่ไปได้ขอกรดก็ไปเกี่ยวกับแขนงไม้ไผ่ ปลดเท่าไรก็ไม่ยอมออกพยายามให้อยู่กับพี่จนได้ ใจหายหมดขณะที่กำลังปลดขอกรดอยู่นั้นกลัวพี่จะเล่นไม่ซื่อ ท่านอาจารย์มั่นพอฟังคำท่านอาจารย์มหาทองสุขพูดหยอกเล่นกับท่านอาจารย์ขาวว่าฉลาดพูดกับช้างแล้วเลยหัวเราะใหญ่ไปพักหนึ่งจึงพูดต่อไปว่า ทำไมจะไม่กำหนดดูมันเล่าแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆเช่นนกและลิงเรายังกำหนดดูมันในบางเวลานี่มันเรื่องถึงตายไม่กำหนดได้หรือเวลาท่านอาจารย์กำหนดดูช้างตัวนั้น มันคิดอย่างไรบ้างผู้ถามท่านตอบทีแรกได้ยินเสียงพวกเรามันตกใจจึงรีบหันหน้ามาอย่างรวดเร็ว เป็นท่าและความคิดจะต่อสู้พอมองมาเห็นพวกเราซึ่งมีสีผ้ากาสาวพัดครองอยู่มันก็รู้ทันทีว่าเป็นเพศที่เย็นและไว้ใจได้เพราะมันเคยเห็นมาจนชินตาชินใจแล้วเจ้าของมันก็เคยเสี่ยมสอนมาจนพอแล้วไม่ให้ทำอันตรายแก่เพศนี้ ฉะนั้นพอพวกเราพูดกับมันซึ่งเป็นคำที่มันชอบมากอยู่แล้วว่า พี่พี่ดังที่ท่านขาวพูดกับมันก็ยิ่งทำให้มันชอบใจใหญ่และหลีกทางให้ทันที ผู้ถาม มันรู้ภาษาที่เราพูดกับมันได้ทุกคำหรือเปล่า ทำไมจะไม่รู้ไม่เช่นนั้นจะเอามันมาลากไม้เข็นซุงในป่าในเขาได้หรือ เดี๋ยวมันฆ่าตายทิ้งเปล่าๆสัตว์พันธุ์นี้เขาต้องฝึกสอนจนมันรู้ภาษาคนได้ดีถึงจะนำมาทำงานชนิดต่างๆได้ ก็ช้างตัวนี้อายุมันเป็นร้อยปีขึ้นไปดูงามันสิยาวเกือบวาแล้วมันอยู่กับคนมากี่ปี แม้เจ้าของมันก็น่ากลัวเพิ่งเกิดมาไม่กี่ปียังมาเป็นควรมันได้ มันจะไม่แสนรู้ภาษามนุษย์อย่างไรเล่าต้องรู้อย่างไม่มีปัญหา ขณะที่มันหันหน้าและสอดงาเข้ากอไผ่ มันคิดอย่างไรบ้างผู้ถาม ท่านตอบ ก็มันรู้เรื่องแล้วนั่นเองมันจึงให้ทางไม่คิดจะทำอะไร ผู้ถามขณะที่พวกเราเดินผ่านมันมานั้นท่านอาจารย์ได้กำหนดดูใจมันมาตลอดทางผ่านหรือเปล่าว่ามันอาจคิดอย่างไรบ้างขณะที่พระกำลังเดินผ่านมา ท่านตอบ กำหนดดูก็เห็นแต่มันให้ทางอยู่แล้วโดยไม่คิดอะไรอื่นกระผมกลัวว่าเวลาพวกเรากำลังเดินผ่านมามันอาจคิดสนุกขึ้นมาอยากทำลายพวกเราเล่นสนุกสนุกไปตามประสาสัตว์จึงเรียนถามอย่างนั้น ท่านว่าหาคิดเรื่องพิสดารที่โลกเขามิได้คิดกันมาถาม ถ้าชอบคิดซอกแซกดังที่คิดถามเรื่องช้าง ก็คงมีหวังพ้นทุกข์ได้ในวันหนึ่งแน่นอน แต่นี่คงไม่สนใจคิด นิสัยมนุษย์เราชอบเป็นอย่างนี้มาดั้งเดิม ถ้าสิ่งที่เป็นคุณเป็นประโยชน์ไม่ชอบคิด แต่ที่เสียเวลาและเป็นโทษแล้วชอบคิดแบบถึงไหนถึงกัน นี่ก็จะพยายามคิดและถามเรื่องช้างไปตลอดคืน จนไม่ต้องสนใจกับธรรมะธัมโมอะไรละหรือ พอถูกขู่เท่านั้น เรื่องช้างเลยจบลงทันที เพราะกลัวท่านจะเข็นใหญ่ นี่ท่านอาจารย์มหาทองสุขเล่าให้ฟัง